เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็มาอยู่กับเกม Dynasty Warrior แปด หรือว่าเกมสามก๊กกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็จะมาต่อในเรื่องลิปโป้กับ mission ที่สองต่อกันเลยครับ ภารกิจครั้งนี้มีชื่อว่าการหลบหนีที่หน้าด่านเฮาโลก๋วนนะครับจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับระดับนี้ครับอันริตเมโตเหมือนเดิมครับ เนื่องจากการแย่งชิงอำนาจมาอย่างยาวนานนั้นในที่สุดก็เปิดทางให้การปกครองแบบทรราช ด้วยความพยายามของลิปโป้นะครับช่วยยุติไอ้พวกสิบขันทีชั่วและเข้าควบคุมสถานการณ์ได้ทันเวลา แต่อย่างไรก็ตามนะครับขุนศึกผู้ทรงพลังอีกคนหนึ่งเนี่ยนามโฮจินนะครับถูกลอบสังหารตายภายในวัง ในขณะเดียวกันตังโต๊ะขุนนางผู้มีอำนาจจากตะวันตกนะครับได้เข้าควบคุมตัวฮ่องเต้และแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้ปกครองฮ่องเต้นะครับ และตัวของลิโป้เองนั้นก็ได้เข้าร่วมกับตังโต๊ะและฆ่าเต็งหงวนพ่อบุญธรรมของตัวเองตายไปแบบไม่เหลียวแล ต่อมาไม่นานนะครับตังโต๊ะบังคับให้ฮ่องเต้นั้นแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้สำเร็จราชการสูงสุดหรืออีกความหมายหนึ่งคือมีอำนาจสั่งการแทนฮ่องเต้ได้เลย เพื่อตอบโต้ต่อทรราชคนนี้นะครับอ้วนเสี้ยวโจโฉและขุนศึกอีกหลายคนได้จัดตั้งกองทัพพันธมิตรสิบแปดหัวเมืองเข้ามาปราบตังโต๊ะ ทั้งหมดมีเป้าหมายเดียวกันครับคือปราบไอ้ทรราชคนนี้พวกเขาทั้งหมดได้เคลื่อนทัพไปที่หน้าด่านเฮาโลก๋วนทันที เมื่อตระหนักว่าเขาเสียเปรียบนะครับตังโต๊ะจึงตัดสินใจย้ายจากลกเอียงและไปที่ฉางอันหรือเตียงอัน เขาสั่งให้ลิปโป้และนายพลทหารเตียวเลี้ยวนะครับต่อสู้กับศัตรูที่มาบุกในครั้งนี้เพื่อเปิดทางให้เขาหลบหนีออกจากลกเอียงได้สะดวกพลังที่เหนือชั้นของลิปโป้นะครับผู้ถูกขนานนามว่ามังกรคลั่งได้ค้นพบว่าตัวเองนั้นติดอยู่ภายใต้ร่มเงาของผู้อื่น โอเคครับนี่ก็เป็นบทความคร่าวๆนะครับโดยจะมีทหารใหม่มานะครับนั่นก็คือเตียวเลี้ยวนะครับเป็นทหารเอกของลิปโป้ แต่ว่าเราจะมาเล่นลิปโป้นี่แหละครับกำลังติดลมครับตอนนี้ไป ตื่นเต้นเลยครับตื่นเต้นสุดๆอยากฟันแล้วครับ โอเคครับอันนี้ก็คือหน้าด่านเฮาโลก๋วนนะครับอันนี้ก็เป็นฐานของตังโต๊ะนะครับ ภารกิจตอนนี้เราก็ต้องพาตังโต๊ะเนี่ยหลบหนีจากลกเอียงก่อนนะครับแล้วก็ไปที่เตียงอัน แต่ก่อนที่จะหลบหนีเนี่ยก็รู้ๆกันดีครับว่าตังโต๊ะเนี่ยมันก็ได้เผาเมืองลกเอียงเพื่อสกัดทัพสิบแปดหัวเมืองไว้นะครับ แต่คนที่มาถึงเมืองลกเอียงก่อนเป็นคนแรกเนี่ยก็คือ ทัพของซุนเกียนนั่นแหละครับแต่ว่าก็มาไม่ทันแล้วนะเพราะว่าตังโต๊ะเนี่ยมันหลบหนีออกไปแล้วและเมืองก็ ไหม้เป็นตอตะโกเลยนะเฮ้ยมาเทเทามาเทเทา <laughs> ได้ขี่แล้วนี่ไง มันต้องอย่างนี้ลิโป้มันต้องใช้ม้านี้ครับภาคแปดเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันจะเลือกคัดสรรม้าที่เหมาะกับนักรบให้เราเลยนะครับเราไม่ต้องไปเลือกม้าเองเหมือนในภาคหกภาคเจ็ดอะไรพวกนี้นะครับนี่ เลือกให้เองเลยเฮ้ยเดี๋ยว หนึ่งอุ้ยอ่ะหนึ่งสองจุ๊บจุ๊บ สุดยอดไปเลยมันต้องอย่างนี้ลิโป้มันต้องแบบว่าทรงพลังครับทรงพลังแบบถึงที่สุดนะครับ แล้วเมื่อตอนที่ทัพของซุนเกียนนะได้มาสำรวจที่ลกเอียงนะครับก็ไม่เจอองค์จักรพรรดิครับแล้วก็ตัวตังโต๊ะแต่เผอิญเนี่ยเทียเภานะครับเออเป็นทหารห้าทหารเสือของงอกกเนี่ยก็ตอนนั้นก็มากับ ซุนเกียนด้วยนะครับแล้วก็ไปเห็นตาหยกนะครับตาหยกของจักรพรรดิรุ่นรุ่นไหนนี่แหละผมลืมแล้วนะครับที่สลักไว้ว่า อ่ามันใครครอบครองตานี้ก็จะเป็นจักรพรรดิคนต่อไปอะไรพวกนี้นะครับก็มามอบให้กับซุนเกียนซุนเกียนตอนนั้นเนี่ยเขามีซุนกวนมาด้วยนะครับก็ให้ซุนกวนเนี่ยมาเรียนรู้หน้างานนะครับก็มาศึกษาว่าเขาทำสนามรบเขาทำศึกกันยังไงอะไรพวกนี้นะครับก็ตอนนั้นซุนกวนซุนเซ็กอะไรก็ติดตามซุนเกียนมาด้วยครับแต่พอซุนกวนเห็นตาหยกอันเนี้ยซุนกวนอันนี้คือซุนกวนเขาอายุแค่แปดขวบเองนะครับเขาเห็นตาหยกอันเนี้ยเขาก็พูดกับซุนเกียนนะครับพ่อของเขาพูดไปว่าคนที่ครอบครองตาหยกเนี้ยก็คือไม่ได้ตายดีกันสักคนเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยตาหยกอันนี้นะครับมันก็เป็นแค่ของที่ประดับประดามันไม่ได้มีแบบว่า ศักดิ์สิทธิ์อะไรมากมายอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือความคิดของซุนกวนกับซุนเซ็กพี่ชายของเขาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับความคิดของคนรุ่นใหม่อะไรพวกนี้นั่นแหละครับก็ไม่เชื่ออะไรที่มันงมงายอะไรพวกนี้นะแต่ว่าซุนเกียนกับพวกเทียเภาฮั่นตงแล้วก็อุยกายนะต่างก็ยิ้มกันกริ้มกริ่มเลยนะครับก็คือเฮ้ย ท่านซุนเกียนครอบครอง ตาหยกจักรพรรดิอันนี้แสดงว่าต้องเป็นฮ่องเต้คนต่อไปแน่เลยอะไรพวกนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันดีว่าหลังจากที่ ซุนเกียนเนี่ยเขาได้รับตาหยกอันนี้มานะครับก็เลยถอนตัวออกจากทัพพันธมิตรไปเลยนะครับแล้วก็จะ ขอตัวกลับนะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเล่าเปียวนะครับก็สั่งให้คนธนูเนี่ยมาดักรอซุนเกียนไว้ครับแล้วก็ยิงซุนเกียนตายตรงนั้นเลยนะ ก็นี่ครับ จุดจบของซุนเกียน ตายเพราะหินก้อนเดียวจริงๆนะครับเนี่ย ก็ก่อนที่เขาจะลากลับเมืองกังตังของเขาไปเนี่ยเขาก็ได้สาบานกับอ้วนเสี้ยวไปนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาครอบครองตาหยกจริงๆเนี่ย ก็คือก็ขอให้เขาตายด้วยเกาทันนะครับก็สมใจอยากเลยนะครับ โดนเกาทันยิงตาย ก็คนจีนเนี่ยเขาจะนับถือคำสาบานก็คืออยู่ที่สุดจริงๆนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรคำสาบานก็คือเด็ดขาดมาก นะครับถ้าเกิดว่าใครผิดสัญญาผิดคำสาบานอะไรเนี่ยก็ขอให้ฟ้าลงโทษโดนตายด้วยเกาทันตายด้วยคมดาบอะไรประมาณนั้นนะฮะคนจีนเขาจะถือเรื่องนี้มากสมัยนั้นนะสมัยนี้ก็ไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะฮะเมื่อกี้เราเพิ่งสังหารทหารเสือแห่งงอกกตายไปสองคนนะครับก็คือฮั่นตงแล้วก็อุยกายนะครับแต่เราจะไม่เก็บอาวุธของเขามานะครับเพราะว่ามันกากครับ อาวุธของอุยกายเมื่อกี้นี่ยังกากเลยครับเพิ่งเดินผ่านมา เดี๋ยวนะ ม้ามันเร็วไปครับยังไม่ชินครับผมยังไม่ชินม้าเซ็กเทาเท่าไหร่ครับ มันเร็วเกินไป ผมจะชินม้าธรรมดาซะมากกว่านะเฮ้ยทำอะไรอื้อนี่ไง ไม่รู้จักลิปโป้ใช่ไหมพวกเจ้าเนี่ยฮะเฮ้ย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  โอ้ ทำเสียงลิปโป้แต่ละคลิปนี่บอกเลยว่าต้องใช้น้ำเสียงแบบมหาศาลกันเลยทีเดียว เจอนี่หน่อยเฮ้ย เป็นไง <laughs> โดยศึกครั้งนี้เนี่ยลิปโป้เขาก็ก็มาร่วมศึกด้วยนะครับก็ตั๋งโต๊ะเนี่ยบอกให้ลิปโป้ไปเฝ้าหน้าด่านเฮาโลก๋วนไว้นะครับลิปโป้ก็ทำผลงานได้ดีแต่ว่าก็มีทหารคนหนึ่งเนี่ยที่อาสาบอกว่าไม่ต้องถึงมือลิปโป้หรอกแค่เขาคนเดียวก็ได้นะครับนั่นก็คือหัวหยงนั่นเองครับหัวหยงเนี่ยเป็นทหารเอกที่ตั๋งโต๊ะเนี่ยนับถือมากเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือครับบวกกับการที่เขาเนี่ยมียศน้อยกว่าลิปโป้แค่สามขั้นเองนะครับก็คือเหมือนกับว่าเก่งรองจากลิปโป้ตอนนั้นเลยนะครับก็ในตอนที่เขาเนี่ยนะครับอาสาตั๋งโต๊ะเพื่อมารบกับทัพพวกสิบแปดหัวเมืองเนี่ยที่รวมตัวกันจะมาปราบตั๋งโต๊ะนะครับในตอนนั้นเนี่ยหัวหยงก็มาท้ารบกับพวกทัพสิบแปดหัวเมืองนะครับว่า ใครอยากหัวขาดก็ให้ดาหน้าเข้ามาเลยอะไรพวกนี้นะครับก็แม่ทัพทั้งหลายนะครับที่ได้ยินฮัวหยงเนี่ยท้าแบบนั้นครับก็คือเกิดความไม่พอใจกันอยู่แล้วนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยก็อาสาจะไปสู้กับฮัวหยงนะครับแต่ว่ารบกันยังไม่ถึงสี่เพลงสองเพลงอะไรเลยนะครับก็ตายกันตายกันเกลื่อนเลย ฮัวหยงนี่ที่สุดจริงๆ ก็ทำนองนั้นแหละครับ จนกระทั่งเนี่ยโจโฉเขาบอกว่าไอ้ฮัวหยงเนี่ยมันมียศต่ำกว่าลิโป้แค่สามขั้นเองถ้าเกิดว่าเราชนะฮัวหยงไม่ได้เนี่ยก็อย่าหวังว่าจะชนะลิโป้เลยนะครับก็โจโฉเขาพูดอย่างนั้นเลยจนกระทั่งเนี่ย ก็อ้วนเสี้ยวเนี่ยเขาก็ถามว่าจะมีใครเนี่ยกล้าออกไปรบกับฮัวหยงอีกไหมก็เงียบกันเลยนะครับไม่กล้าไปนะกลัวหัวขาดนะแต่ทีเนี้ยกวนอูครับเขาก็ในเมื่อไม่มีใครไปแล้วเนี่ยเขาก็จะอาสาไปเองนะครับอะไรประมาณนั้นแต่ก็รู้ๆกันดีนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยกวนอูเขามียศแค่เป็นมือเกาทันตามเล่าปี่เองนะครับก็อ้วนเสี้ยวเนี่ยเขาถามว่ากวนอูเนี่ยมีตำแหน่งอะไรในกองทัพนะครับที่กล้าอาสามาขนาดนี้เนี่ยกวนอูเขาก็บอกว่าเป็นแค่มือเกาทันตามเล่าปี่นะครับอ้วนเสี้ยวนี่มันเอามือทุบโต๊ะแล้วก็ ด่าเลยนะครับบอกว่ามียศแค่นี้จะมาทำอวดเก่งอะไรใน ที่นี่นะครับเออก็พวกนั้นนะฮะแต่ว่าโจโฉเนี่ยเขาก็ห้ามไว้ครับแล้วเขาก็บอกว่า สาเหตุที่กวนอูเนี่ย เขาเสนอตัวมาเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีดีเป็นแน่นะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คือไม่เสนอตัวมาหรอกเพราะดูสิแม่ทัพทั้งหลายในต่างก็เงียบกันหมดเลยนะครับไม่มีใครอยากจะไปรบกับฮัวหยงเลยนั่นแหละแต่ก่อนที่กวนอูจะไปเนี่ยนะโจโฉได้ต้มเหล้าให้กวนอูดื่มย้อมใจนะครับก่อนออกไปรบแต่ว่ากวนอูเนี่ยบอกว่าฝากไว้ก่อนเดี๋ยวข้ากลับมาดื่มนะฮะ จากนั้นเนี่ยกวนอูก็ถือเงามังกรเขียวของตัวเองไปรบกับฮัวหยงนะครับแต่ว่าทันใดนั้นเนี่ย ก็ไปสักพักครับจนแม่ทัพฝ่ายพันธมิตรสิบแปดหัวเมืองเนี่ยเขาสงสัยนะครับว่าเออไปแล้วมันจะสำเร็จเหรอก็แม่ทัพทั้งหลายเนี่ยก็กำลังจะไป รวมตัวกันไปดูกวนอูนะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้ออกจากฐานเลยนะครับกวนอูก็ควบม้ากลับมาแล้วครับแล้วก็กลับมาพร้อมกับหัวหัวหยงด้วยนะครับ ก็โยนไปให้พวกกลุ่มแม่ทัพดูครับแม่ทัพก็ลุมดูกันเลยว่าเฮ้ยใช่หัวหัวหยงจริงป่าวะเนี่ยแล้วพอ <laughs> เอาเท้าเขี่ยอ้วนสุดมันเอาเท้าเขี่ยหัวหัวหยงเลยนะครับก็คือเอาเขี่ยปุ๊บแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันหัวหยงนี่ว่าโอ้โหแสดงว่าหัวหยงตายแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็นี่ก็เป็นความดีความชอบของกวนอูนะครับที่ทำไว้ก็คือตัดหัวหัวหยงโดยที่เหล้ายังไม่ทันหายอุ่นเลยนะครับก็หลังจากที่จบศึกนั้นไปเนี่ยนะครับโจโฉก็เอาเหล้ามาให้กวนอูดื่มนะครับแล้วก็บอกว่าเหล้าเนี่ยยังอุ่นอยู่ก็ขอให้ท่านกวนอูเนี่ยดื่มเพื่อเป็นน้ำใจของโจโฉนะครับประมาณนั้นกวนอูก็ดื่มไปนะฮะโอเคนี่ก็เป็นที่มาคร่าวๆแล้วกันนะครับก็ในเรื่องก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็ก่อนที่ตั๋งโต๊ะเนี่ยเขาจะย้ายเมืองหลบหนีไปนะครับในตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีความระแคะระคายกับลิโป้แล้วนะครับเพราะว่าแย่งผู้หญิงคนเดียวกันนั่นแหละนั่นก็คือเตี่ยวเซียนนั่นเองครับเตี่ยวเซียนเนี่ยเธอเป็นลูกบุญธรรมของอ้องอุ่นนะครับเป็นลูกสาว ก็คือตอนนั้นเนี่ยเธออายุเพียงแค่สิบหกปีแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอ้องอุ่นครับวางแผนที่จะทำให้ลิโป้แล้วก็ ตั๋งโต๊ะเนี่ยเขาแตกคอกันนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยมีเตียวเซียนเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ใช้นางนี่แหละนะครับเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้ลิโป้กับตั๋งโต๊ะเนี่ยแตกคอกันนะครับแต่ว่าอ้องอุ่นเนี่ยเขาก็ไม่อยากที่จะเสียลูกสาวสุดที่รักของเขาไปนะครับก็เลยห้ามเตียวเซียนไว้แต่ว่าเตียวเซียนเนี่ยบอกว่าอ้องอุ่นเนี่ยชุบเลี้ยงเธอมานะครับก็นี่ก็เป็นโอกาสที่ตอบแทนบุญคุณของอ้องอุ่นแล้วครับก็ ต่อให้ร่างกายนี้จะตายไปเนี่ยเธอก็ไม่เสียดายครับอะไรประมาณนั้นนะครับอ้องอุ่นที่ซาบซึ้งในน้ำใจของลูกสาวบุญธรรมนะครับก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะเอาเตียวเซียนนี่แหละเป็นตัวเชื่อมนะครับที่จะทำให้ลิโป้แล้วก็ตั๋งโต๊ะเนี่ยแตกคอกันก็เพราะว่าตั๋งโต๊ะแล้วก็ไอ้ลิโป้เนี่ยมันเป็นคนที่บ้าผู้หญิงนะครับบ้าผู้หญิงแบบถึงขั้นแบบว่าคลั่งเลยแหละครับประมาณนั้นแหละ ก็แผนนี้มันก็เลยสำเร็จไปแบบง่ายดายไปเลยนะครับก็ในตอนแรกนะครับอ้องอุ่นเนี่ยเขาวางแผนที่จะทำให้เตียวเซียนเนี่ยเป็นของลิโป้ก่อนครับแล้วพอลิโป้เริ่มเคลิ้มเนี่ยก็เอาไปให้กับตั๋งโต๊ะอีกทอดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยเหมือนกับว่าทั้งสองคนเนี่ยแย่งผู้หญิงคนเดียวกันเลยนะก็ทำนองนั้นแหละครับ ส่วนคนนี้ก็คือตันกงนะครับ ตันกงนี่ในอดีตนี่เคยเป็นนายอำเภอนะครับที่เคยช่วย โจโฉไว้ในตอนที่โจโฉเนี่ยถูกตั๋งโต๊ะเขียนเขียนป้ายประกาศจับเนี่ยตอนนั้นก็ตันกงเนี่ย ก็มาช่วยนะครับอืม แต่ว่าในเกมเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเขียนให้แบบตันกงกับโจโฉไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าในตามประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยตันกงเนี่ยนะครับเป็นคนที่ทำให้โจโฉเนี่ยมีชีวิตรอดจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ย ต้องขอบคุณตันกงนะเว้ยโจโฉเรียบร้อยครับ เฮียเฮีย เฮียเฮีย อ่านี่นะหรือคือพลังของท่านลิปโป้ผู้ยิ่งใหญ่ที่เขาล่ำลือกันนะ อ๋อ น่าประทับใจน่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งเลยข้าน้อยชื่อตันกงขอรับคงเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะให้ข้ามารับใช้นายท่านนะขอรับ <laughs>
ข้าไม่มีเวลาให้คนโง่อย่างเจ้า
ข้าจะไม่มีทางเป็นคนโง่อย่างที่ท่านกล่าวมาแน่นอน ข้าจะเป็นคนที่สามารถใช้พลังของท่านเพื่อประโยชน์ของพวกเราทั้งคู่ นายท่านลิปโป้วันหนึ่งเส้นทางของพวกเราจะมาประจบกันอีกครั้งหนึ่งขอรับ มาโอ้โหวิ่งมาโคตรไกลนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเป็นในตามประวัติศาสตร์จริงๆแล้วนะครับตันกงเนี่ยเขาจะมาเป็นที่ปรึกษากับลิโป้เองนะครับก็คือเขาอาสามาเองนั่นแหละ ก็จะไม่เหมือนกับในเกมนะครับ ก็ในตอนที่ ลิโป้เนี่ยเป็นคนสังหารตังโต๊ะไปแล้วใช่ไหมครับเขาก็ระเหเร่ร่อนไปทั่วนะครับจนกระทั่งตันกงเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะอาสาเป็นที่ปรึกษาให้กับลิโป้เองนะครับแต่ขอแค่อย่างเดียวก็คือขอให้ลิโป้เนี่ยก็คือฟังคำแนะนำของเขานะครับก็ประมาณนั้นแหละตันกงเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าคอยห้ามให้ลิโป้ไม่ไม่ไม่ทำสิ่งที่ลิโป้ต้องการอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าสิ่งที่ลิโป้จะทำเนี่ยก็คือมันผิดนะฮะแล้วมันก็ไม่มีผลดีอะไรเลยก็คือตันกงเนี่ยไอ้ที่เขาห้ามเพราะว่าเขาเนี่ยหวังดีนะครับแต่ลิโป้เนี่ยชอบไปคิดว่าตันกงเนี่ยห้ามให้เขาทำอย่างงู้นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับเขาจะทำตามใจชอบอะไรของเขาก็ไม่ได้เลยอะไรพวกนี้นะครับก็ลิโป้เนี่ยนิสัยส่วนตัวของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบฟังคนประจบประแจงนะครับ ชอบฟังคนที่แบบว่าอ่าสอพออะไรพวกนี้นะครับ ไม่ฟังคำตันกง ก็ ก็เลยพบจุดจบอย่างที่ทุกคนเนี่ยรู้ๆกันดีนะครับอะไรประมาณนั้น โอเคอันนี้เราก็ช่วยหัวหยงได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ช่วยหัวหยงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ได้ดาวมานะครับแล้วมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องตามประวัติศาสตร์ไปเลย อันนี้ก็คือหัวหยงเขาไม่ตายนะครับก็เป็นเนื้อเรื่องสมมุติไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ อือ เฮ้ยเรียบร้อยครับ นี่เคลียร์ให้หมดสาเหตุที่ผมเร่งมาตรงนี้ก่อนก็เพราะว่าจะมาช่วยหัวหยงนี่แหละครับไม่ใช่อะไรหรอก ไอ้ต่างโต๊ะอะไรพวกนี้มันไม่ตายง่ายๆอยู่แล้วนะครับถ้าตายง่ายๆนี่ก็นะฮะก็ไม่ใช่ last boss หรอกใช่ไหมฮึอืม แต่ว่า last boss ตัวจริง ก็ต้องลิโป้อยู่แล้วครับเป็นไงแล้ว นี่ผมเล่นระดับ ultimate นะครับ ไอ้ที่เห็นว่ามันตายกันง่ายๆนะครับเพราะว่าลิโป้มันเก่งครับแค่นั้นนะไม่ต้องไปหาเหตุผลอะไรมากมายเออแค่คิดว่าลิโป้มันเก่งก็พอแล้วนะหนึ่งอุ้ยหนึ่งสองสามสี่อุ้ยอุ้ย ทำอะไรเตียวหุยหึเตียวหุยต้องเจอนี่อย่ามาด่าข้าไอ้ลูกสามพ่ออีกเข้าใจไหม <laughs> ตายเลยครับคือความเก่งของลิโป้เนี่ยครับกวนอูเตียวหุยแล้วก็เล่าปี่นี่ลุมกันยังยังเอาไม่ลงเลยนะเนี่ย เอาจริง โอ้โหอย่างเยอะ อย่างเยอะใครเนี่ยอ้วนสุดนะครับทัพของอ้วนสุด คือในตามประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยไอ้อ้วนสุดมันก็มุดหัวอยู่แต่ในค่ายครับมันไม่ได้ออกมารบหรอก ก็เป็นพวกปอดแหกนะ จะไม่เหมือนกับซุนเกียนซุนเกียนนี่เขาเป็นคนที่เด่นที่สุดแล้วครับในสนามรบ แล้วก็จากที่ซุนเกียนเนี่ยเขายกทัพมาไกลค่ายของทัพหลักของทัพสิบแปดหัวเมืองมากเลยเนี่ย ก็มันก็ไม่เชิงที่ทัพสิบแปดหัวเมืองเนี่ยจะยกทัพมาช่วยซุนเกียนไม่ทันมันก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าถ้ามันรีบยกทัพกันมาเนี่ยมันก็ทันอยู่แล้วนะครับแต่เผอิญเนี่ยมันดันมาฉลองกินเหล้ากันในค่ายหลักอยู่นั่นเลยครับจนซุนเกียนเขาเนี่ยคิดว่าเหมือนกับทัพของเขาเนี่ยรบอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับ ก็ในเมื่อเราเป็นพันธมิตรกับสิบแปดหัวเมืองมันเหมือนกับว่าในพันธมิตรนั้นน่ะมันมีทัพของเขามารบแค่ทัพเดียวเองนะอะไรประมาณนั้น ก็ตอนนั้นเนี่ยเล่าปี่เขาก็ยังไม่มีกองทัพนะครับก็มีแค่เตียวหุยกวนอูแค่นั้นเองนะครับโจโฉก็มีทัพเหมือนกันแต่ว่าก็โจโฉเนี่ยเขาก็หวังที่จะชิงตัวฮ่องเต้เหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่าก็ต่างโต้เนี่ยมันพาฮ่องเต้หนีไปก่อนนะครับก็เลยตามไม่ทันประมาณนั้น ซุนเกียนมันอยู่ไหนวะเนี่ยผมอยากฆ่าซุนเกียนมากเลย เฮ้ย เฮ้ยซุนเกียนอุ้ยเมื่อกี้ข้ารอดจากคมเขี้ยวของเสือมาพยักร้ายแห่งกังตังเหรอฮึ ตาย ตายเลยเฮ้ย อย่าไปโดนเกาทันยิงเลยมาให้ฆ่าข้าดีกว่า นะตายมีศักดิ์ศรีกว่าเยอะ ไปตายด้วยเกาทันนี่มันไม่มีศักดิ์ศรีรู้ไหม เรียบร้อยตายแล้วครับซุนเกียน แล้วก็ใครอีกโจโฉอ้าวนั่นแน่มา ต่อไปเป็นโจโฉใช่ไหม อือแขนข้าไหมล่ะโจโฉ แขนข้ามาอุ้ยอุ้ยใจเย็นลูกกระจอกทั้งหลายโอ้ยบับเกาะบับเกาะทำไมเนี่ย บับทำไมบับทำไมมันบับทำไมเฮ้ย อะไรอะไรโจโฉ <laughs> ไม่ได้กระดิก ตายครับเรียบร้อย ลิปโป้โอ้ยโคตรโหดเออไปจูบดินซะเรียบร้อยครับโอ้โหเกลี้ยงเลยดูในแมปนี่ครับอย่างเกลี้ยงเกลี้ยงจัดเฮ้ยใครวะว้าว ผมมาเซ็กเทานี่มันเร็วไปครับผมควบคุมไม่ค่อยได้ ใครเนี่ยคนนี้มันเป็นใครมันเป็นใคร อือตัวประกอบเพราะตัวประกอบครับไม่เป็นไรส่วนที่เห็นรถม้าที่เดินไปเดินมาเนี่ยก็คือฮ่องเต้มันอยู่ในนั้นนะครับ ก็นี่แหละนะฮะ จะพาฮ่องเต้หนี ก็คือลักพาตัวไปเลย <laughs> ประมาณนั้นนะ มาทีนี้ตรงนี้มันเป็นใครเนี่ยโอ้เรากำจัดหมดเลยเนี่ย แม่ทัพเนี่ยเรากำจัดเกลี้ยงเลย ตรงนี้เป็นใครเอ่ยไม่รู้ครับจัดมา ตัวประกอบไม่จำเป็นต้องได้ยินชื่อโอ้โหนี่ขนาดมันบัฟเกาะเนี่ย ลิปโป้แม่งยังเก่ง อย่าไม่ไม่ไม่เออในระหว่างที่เราเปลี่ยนอาวุธอยู่เนี่ยจะเป็นอมตะชั่วคราวนะครับ ถือว่าโคตรดีเลยแหละ นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราเราต้องค่ายตัวนี้ก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยว องค์จักรพรรดิมันไม่มานะ มาตัวนี้เหรอหนึ่ง โอ้ตีหนึ่งครั้งทำไมเป็นสองสงสัยจะเร็วไปนะหนึ่งเออคืออะไรงัดขึ้นนะครับงัดทวนขึ้น อืมเอ้ย เฮ้ย เป็นไงโหนี่คือเราเราฆ่าเรียบเลยนะครับฆ่าคนเดียวเลยไม่มีใครมาฆ่าตัดหน้าเราเลยนะครับโหดโหดลิปโป้บอกตรง เฮ้ยไอคนนั้นมันมันเหลือรอดครับเดี๋ยวไปคิดบัญชีกับมันก่อน ทำไมมายืนเหงาๆอยู่คนเดียวเนี่ย เอาจริงนะเตียวเลี้ยวผมคิดว่าใส่ชุดสีดำเนี่ยเข้ากับชุดสีม่วงอีกนะครับในความคิดผมนะ รู้สึกว่าชุดสีม่วงเนี่ยจะเท่มากเลยนะครับสำหรับเขาเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ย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 เอาดิเป็นไง ยอดคนต้องลิปโป้ครับยอดม้าต้องม้าเซ็กเทา ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้มันสวยหรูนะครับนี่ มัน <laughs> ต้องพูดยังไงนะอ่ายอดเออช่างช่างมันครับ ว่ากันว่าลิปโป้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเขายังอยู่บนหลังม้าเซ็กเทาแล้วก็มีทวนคู่ใจอยู่นะครับ ก็ต่อให้ตายยังไงก็ล้มเขาไม่ได้ครับ ก็ประมาณนั้น อื้อ อุ้ยหัวหยงตัวโคตรใหญ่เท่ใหญ่กว่าข้าอีกอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้วนเซี่ยวอ้วนเซี่ยวหลอยหลังเออ หลอยหลอยหลังทำไมอ้วนเซี่ยวโอ้โหจิ้มทีผมแทบตายเลยอ้วนเซี่ยวเนี่ย สมกับเป็น ultimate จริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือ โอ้โหจับจับหัวอ้วนเซี่ยวไม่โดนครับอุ้ยแต่หัวหยงมันได้อยู่ว่ะเอาวะหัวหยงเป็นงาน หัวหยงเป็นงานเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย เออตายไหมอย่างเงี้ยเรียบร้อยพิพากษาเฮ้ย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  โอเคครับ
ไอ้พวกไร้น้ำยาเอ้ย อืมมานี่มา มีแต่ไอ้คนโง่เท่านั้นที่กลายเป็นศพในสนามรบแล้วทีนี้เราเพียงแค่ต้องยึดอำนาจฮ่องเต้แล้วชัยชนะจะเป็นของข้า
แล้วสหายของเราที่ตายไปหน้าด่านเฮาโลก๋วนล่ะ อ๋อ ท่านลิปโป้
สงครามไม่มีที่สำหรับคนอ่อนแอ
เฮ้ยลิปโป้ ข้าตามเจ้ามาเพื่อขอบคุณนะ นี่ถ้าเกิดว่าเจ้าไม่ได้ไปที่นั่นนะข้าคงตายอย่างไร้ค่าในสนามรบไปแล้วล่ะ
ฮะ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยหรอกนะที่ข้าจะช่วยใครสักคนให้รอดกลับมา
เฮ้อ แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงข้าก็เป็นหนี้บุญคุณเจ้ามากๆเลยล่ะ โอเคครับเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับขาดตกบกพร่องไปไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I am the greatest warrior this world has ever seen!